โอ้ยโดน มา
โอเคครับชอบใน Din Story วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศในการเล่นกีฬานะครับ ดูครับ คนเล่นไปไหนแล้ว โอเคนะครับ ก็หลังจากเล่นตะกร้อเสร็จเราก็มาเล่นฟุตซอลกันต่อนะครับ ก็6:15อยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะอากาศค่อนข้างที่จะมืดเร็วครับ สปอตไลท์ก็ไม่มีเนาะ แล้วก็ยีเปิดผ้าเรียมาใหม่เนาะ วิ่งไม่ไหวเลยครับ โอเคครับฝากติดตาม ชมการเล่นกีฬาของนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับมา 2 1
โอ้โหเมื่อกี้ผมวิ่งไปเกะเองพี่ เมื่อกี้ผมวิ่งไปเกะเอง
โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ นักแข่งโดนหรือเปล่า ไปคนเดียวเลย ไปไปโกฟาดเยอะไง
โยให้ดูนะ โอ้ยโทษทีมันลูกมันแดงเลย
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยถูกไป จม
ธรรมดาไม่โก
ไป